ถามหาสีดำนะคะ วันนี้ก็จัดเข้ามาให้แล้วนะคะ นี่ได้สเกิร์ตรอบคันแบบนี้เลย ไฟหน้าเป็น multi-reflector นะคะ กับ Toyota Altis นะคะ สภาพสวยๆเลย รถเดิมโรงงานเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์ VVTi แล้วเรียบร้อย ติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้ครบๆเลย ภายในเห็นอย่างนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังเดินด้ายแดงนะคะ ลูกค้า เบาะหนังสีดำเลยได้พวงมาลัยนะคะ แบบ power ด้วยนะคะนี่ power 4ก้านเลยนะคะสำหรับวิทยุนะคะก็ built-in เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ขั้นบันไดแบบนี้และที่สำคัญเลยสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ น้องเป็นปี 2013 นะคะ ลูกค้า มือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยอยู่ที่ 800,000 นะคะ 29,000 บาท 829,000 บาทเลยนะคะ วันนี้ทอโต้นะคะ ตั้งขายเพียงแค่ 249,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ หากสนใจนะคะ อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักเข้ามานะคะ ที่เบอร์ 0814780267 ได้เลยค่ะ แถมได้รถใหม่สภาพป้ายแดงไปใช้งานเลยนะคะ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ